ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ หกสิบห้า ทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง การออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล และระบบผ่านดาวเทียม ตามที่ได้มีประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สิบห้าทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง ขอให้ระงับการถ่ายทอดออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เคเบิล โทรทัศน์ระบบดิจิตอล และสถานีวิทยุชุมชน เพื่อให้การเผยแพร่ข่าวสารไปสู่ประชาชน เป็นไปด้วยความถูกต้อง ปราศจากการบิดเบือน อันจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด จนส่งผลกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อย และโดยที่ในปัจจุบัน สถานการณ์การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสู่ประชาชน เริ่มกลับสู่ภาวะปกติแล้ว คณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงมีประกาศดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ให้สถานีโทรทัศน์ดังต่อไปนี้ ออกอากาศรายการประจำของสถานีได้ตามปกติ วงเล็บหนึ่ง สถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดิน ระบบดิจิตอล ซึ่งได้รับอนุญาตประกอบกิจการโทรทัศน์ สถานีโทรทัศน์ Voice ที วี วงเล็บสอง สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม แบบบอกรับสมาชิก สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม T-News ข้อสอง การออกอากาศรายการประจำสถานีของสถานีโทรทัศน์ตามข้อหนึ่ง จะต้องถือปฏิบัติตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง ห้ามสร้างความขัดแย้งหรือต่อต้านการปฏิบัติงานของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สิบแปด ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณะ ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ ยี่สิบสามทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง การถ่ายทอดออกอากาศของสถานีวิทยุโทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบอนาล็อก และสถานีวิทยุกระจายเสียง และประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ทับ สองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง การถ่ายทอดออกอากาศของสถานีวิทยุโทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบดิจิตอล และสถานีโทรทัศน์ที่ได้รับอนุญาต สัญญาหรือสัมปทานจากส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานอื่นของรัฐ และตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัด ตลอดระยะเวลาการออกอากาศ ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ